ครับกันเลย อยากได้เสื้อตัวนี้มาใส่ ใช้ ห้าร้อย เหรียญ ปึ๊บ นี่ สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับ จะมา test CPU Intel Core ไอ ห้า แปดพันสี่ร้อย นะครับ บน Mainboard เอช สามเจ็ดศูนย์ Aorus Gaming สาม นะครับ จากค่าย Gigabyte คลิปนี้ใช้การ์ดจอเป็น RTX สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Super นะครับ จาก ASUS Strix Ram เป็น ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ ยี่สิบ กิก ในการเล่นเกม พับ จี มาดูการปรับภาพกันซะหน่อย ตามนี้เลยนะครับ Advanced ลองเล่น High ดูก่อน เอ่อ Render Scale เป็นร้อยหนึ่ง อันนี้เป็นร้อยหนึ่งไปเลย Frame Rate ดูดีนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเนาะ แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง นะครับผม ซีรีส์สามร้อย ไหนดูซิ frame rate เป็นร้อย เป็นร้อยเลย CPU Intel Core ไอ ห้า แปดพันสี่ร้อย กับ Mainboard เอช สามเจ็ดศูนย์ Aorus Gaming สาม Mainboard เนี่ยแข็งแกร่งมากเลยนะครับ มีไฟ อาร์ จี บี อย่างสวยงาม เล่นสบายเลย อย่างนี้ขอปรับอีกนิด Render Scale นี่ไหนลองใช้เต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ สิ จะเป็นยังไง อ่ะ ดูกันเพื่อนจะไปไหน อ่ะ เพื่อนลงตรงนี้ อ้าว เฮ้ย ลงแล้ว ฝึกใช้จอยเล่น โอ้ ลื่นมาก ปรับสเกลขนาดนี้ เล่นได้ขนาดนี้ เพื่อนจ๋า เฮ้ย มันมีไม่ใช่เพื่อนด้วยนี่ เพื่อน รอด้วย แย่ง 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 แย่งของ
他的房子这么多，你硬要跟我跳一起干嘛？
บ่นอะไรแล้ว แล้วก็เจอมันจัดการจนได้อะ เก็บมาก่อน เก็บ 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 เอ้ย ไอ้บ้า อะไรเนี่ย ทำไมเขาฆ่าเราอ่ะ เขาฆ่าเราอ่ะ frame rate ดีมากเลยอ่ะ เจ็ดสิบกว่า โอ้ โดนฆ่า โดนเพื่อนฆ่า ต้อง report ไหม ต้องเนาะ เออ อะไรเดีย team kill แล้วกัน อ่ะ เข้าใหม่นะครับ โดนเพื่อนฆ่า <laughs> ด้องแต่ละอย่าง มากันใหม่อีกรอบนะครับ ปรับภาพกันก่อน เพราะตอนนี้ frame rate สูง เล่นสบาย Ultra ไปเลย เนาะ แล้วมาดูกัน โอ้ Ultra Render Scale ร้อยยี่สิบ frame rate ยัง หกสิบ กว่า สบาย อย่างนี้ ไอ ห้า แปดพันสี่ร้อย คู่กับ RTX สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Super มีลงไป ห้าสิบ กว่าบ้าง เอฟ พี เอส อย่างนี้เล่นสบาย บอกเลย
哎呦我操，跳楼！注意啊，在跑。
车都被他废完了。
อ่ะ ยิงจากไหนวะ
我操！你爬过来，爬过来，爬过来，爬过来！
ยิงจากไหนอ่ะ
要不把八倍给我吧，
นู่นเลยเหรอ
我专制，给你六倍。什么兄弟？好。哎我操！我脸上有一个，
เฮ้ย ต้องเข้าวง
要我脸上有一个。
มันจะยิงมาโดนไหมเนี่ย เพื่อนเอ้ย มันจะมาไหม ไปเลยเพื่อน โหเล่นโคตรมันอะถ้า frame rate ดีขนาดนี้ ปรับสุดแล้ว เฮ้ย มันมีสุดกว่านี้อีกนิดนึงป่ะ
有人。
นี่ไง เป็นร้อยสาม มันคือค่าอะไร มันโดนยิงนะเพื่อนนะ เดี๋ยวรอด้วย โดนยิงนะ
到这背坡吧，只能到这背坡。
我们脸上有人呢，我操！
要要不到山山山那边去。
เอา เอายิงกันแล้ว เอา เอา แล้วผมอ่ะ ผมไม่ขึ้นรถเฉย
没有人接。
เอาไม่ไม่ช่วยเพื่อนนะ เสร็จแน่ เล็งอย่างนี้ เล็งเบี้ยวๆอย่างนี้ ไม่มีใครเลย ยังไง frame rate ยังดีอยู่ เล่นสบายมากครับ ปรับสุดแล้ว เฮ้ย
看一下我们这个圈去了。
อุ้ย เอา
咦，妈！
เอ้ย
哦，我操！
อ้าว ดูเพื่อนก่อน
对，准备撤了啊，准备撤了。
สิบห้าคนสุดท้าย โอ้โห เฮ้ย
快看！
เพื่อนสู้ อุ้ย
上来，上来，上来！
ว้าว อุ้ย
哎呦我操！
อุ้ย อุ้ย โดน
哎，包里有两个雷。
โอ้โห เรียบร้อยครับ มาดูแก๊งนี้ แก๊งโหด ลื่นครับ แต่ถ้าจะทำ หกสิบ ตลอดนี่ ลอง setting อีก นี่ลดลงมาเหลือ อ่า เก้าสิบห้า จะได้เพิ่มไหม ไม่เพิ่มเท่าไหร่ อ่า ดังนั้นลดอันนี้ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เหลือ หนึ่งร้อยสิบ อ่ะ อ่า frame rate เพิ่ม โอ้ยจอดรถแบบว่าแอบมากเลยอะ โอ้ มือโปร มือโปร โอ้โห รถคล่อง อุ้ย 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 ไปเข้าทางอื่น เข้าทางอื่น เข้าทางอื่น หาเนิน เฮ้ย ล้มไปแล้ว อุ้ย อ้าว ปาติดเพื่อน ห้าคนสุดท้าย อืม ยิงเข้าไปดิ ยิงเข้าไปสิ เอา ยังไง เฮ้ย เห็นแล้ว อือหือ เลือดอาบ อ้าว ล้มไปหนึ่ง ห้าคนสุดท้าย สองต่อสาม แต่ล้มหนึ่งก็สองต่อสอง ขับรถเข้าไปกระแทกเลยเหรอ หรือขับรถเข้ามาบัง เอาเรื่อง ขับรถเข้ามาบัง แล้วก็มาชุบเพื่อน ว้าว ทีมเวิร์ก โอ้ จิ้มยาใส่ตัวเองด้วย อื้อ อื้อ อุ้ย อุ้ย วงบีบ โอ้ย โอ้โห คนนี้ชนะ ขอบคุณที่รับชมครับ
ยามราตรียังฝันถึงวันเก่า ภาพวันที่เรายังคง กอดกันไว้ อุ่นแค่ไหน ยังคงตามหลอกล้อนทุกเวลา หลับฝันในห่วงนิทรา ยามหลับไหล ไม่ไปไหน แม้วันเวลาพัดพาเราสองให้ห่างกันแล้วแต่ความทรงจำยังคงตอกย้ำทุกคืนวันที่ผ่านมา พอหลับตาลงยังคงนึกถึงวันวาน วันที่ฉันและเธอยังรักกันอยู่ในฝันนั้น ยามราตรีในนิทรา